แม่นเบอร์รับจ้างเซิงงัวบ่นอ้อจ้านี้แมนครับแต่ว่าพอผม่อยุเรียครับไอ้คือสิได้เซิงเงนาะบ้านนี่พอบเบย่อันบกลางหู้บ่บ้าอันอันพ่อเซิงจังไดบ่รู้ครับคันผมหลูกบผมกับบัวก้าดอกครับบ่แเม่นบ่แเมีนกลาลายย้ายถามย้ายยายถามพิดพ่อเจ้าเซิงเท่าละจักบาทแล้วย้ายสีเซิงกลางคืนหรือกลางเว้นครับเอ้เซิงก็มีกังเว้นกางคืนเอามันเป็นจังใด ถากางคืนมันสีแพงครับเพราะว่ามันไปยากมายากมันเหมือดมันคําโอ้มันไปยากมายากเอาสังสี่ซะสัสนขันพ่อเจ้ามายากหลายกระไดย้ายสิไปให้พ่อเจ้าเซิ้งเองดอกแต่ว่าพ่อเจ้าต้องใจค่าเซิ้งให้ย้ายเดีย้ยแล้วย้ายสิเอาจากบาทครับเอบอกพ่อตัวหลดเด้อบักหำว้าพื้นย้ายนะ่ะมันคนใจกว่วงใจง่ญ่ใจ,ใใจ,ใจ,ใจสป,ปอร์ตทำอันคันนัน คันถือจ